การเลือกตั้งที่เชียงรายเมื่อวานก็ เป็นสิ่งที่ยืนยันสิ่งหนึ่งที่ผมได้เคยพูดไปว่าจริงๆพรรคเพื่อไทย โดยส่วนรวมทั้งหมดยังไม่ได้กระทบอะไรนะครับเพราะว่าฐานเสียงจริงๆของพรรคเพื่อไทยก็ยังคงอยู่นะครับเพราะนั้น ที่บอกว่าหลังจากนี้ไปเรามีโอกาสได้กลับมาทบทวนมาดำเนินการต่างๆนะครับแล้วก็รวมทั้ง ผู้แทนของพรรคด้วยนะครับผมคิดว่าก็จะสามารถทำความเข้าใจกันได้แล้วมาช่วยกันปรับปรุง สร้างพรรคให้แข็งแรงได้นะครับส่วนว่าที่บอกว่าจะมีคนออกไปบ้างเลือดไหลบ้างอะไรก็บ้างก็ตามเนี่ยก็ขณะนี้ก็ยังไม่ได้ มีลักษณะที่จะเป็นอย่างนั้นไปมากมายล้วนแต่เป็นข่าวกระแสที่ข่าวลือข่าวปล่อยที่อาจจะทำให้เกิดความสับสนได้นะครับผมคิดว่าความไม่พึงพอใจของสสในพรรคเกี่ยวกับเรื่องระบบการบริหารจัดการที่ผ่านมามีอยู่มันมีปัญหาอยู่ไหมเนี่ยก็มีอยู่จริงนะครับก็เดี๋ยวพวกเราก็จะเข้ามาช่วยกันดูแล้วก็จะช่วยกันแก้ไข ที่ผ่านมาทีมที่เป็น อดีตผู้บริหารพรรคหรือเป็นคนทำงานให้พรรคเนี่ยเราก็เข้าไปเป็นคณะรัฐมนตรีไปเป็นฝ่ายบริหารหมดเพราะนั้นบางทีมก็ ขาดการเข้ามาเชื่อมโยงประสานนะครับมันก็จะมีปัญหาอยู่บ้างก็ตรงนั้นคงใช้เวลาไม่นานนะครับขณะนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับกลุ่มแกนแต่ละส่วนของพรรคแล้ว
ท่านรองคะแม้ว่าผลการเลือกตั้งเมื่อวานนี้เพื่อไทยจะชนะ แต่ว่ามันก็ยังมีผลสำรวจความคิดเห็นหรือผลโพลนะคะ คะแนนของพรรคเพื่อไทยเองก็ตกลงไปตกลงไปตอนนี้ล่าสุดก็ไปอยู่ที่อันดับ3รองจากภูมิใจไทยด้วยซ้ำไป หลายคนก็วิเคราะห์ว่าเพื่อไทยถึงจุดวิกฤตหรือว่า เป็นช่วงขาลง มองว่าบางคนมองว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะไม่กลับมาได้แบบเดิมแล้ว ตรงนี้มอง วิเคราะห์สถานการณ์ตรงนี้ยังไงบ้างคะสำหรับสถานการณ์ของเพื่อไทยในปัจจุบัน
ก็ผลเลือกตั้งมันก็ออกมาบอกว่าผลโพลที่ไปวัดมันไม่ถูกต้องใช่ไหมฮะ มองว่า ภูมิใจไทยมาอันดับสอง พรรคประชาชนมาอันดับหนึ่งผลเมื่อวานก็ออกชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยก็ทิ้งห่างพรรคประชาชนเป็นเท่าตัวนะครับเพราะนั้นผมคิดว่า แล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นการทำโพลซึ่งไปทำช่วงก่อนหน้าซึ่งก็ไม่ควรเหมาะสมเท่าไหร่ตามกฎหมายมันไม่ควรทำนะครับเหมือนเป็นการชี้นำแต่ว่าผลความเป็นจริงของคะแนนก็ออกมาให้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ผมเชื่อว่า คะแนนที่เป็นแฟนเพื่อไทยมันไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับเขาก็ยังรักศรัทธาพรรคเพื่อไทยอยู่ ปัญหาอยู่ที่ว่าพรรคเพื่อไทยจะเดินไปในจุดยืนกับในเป้าหมายหรือในทิศทางที่สมาชิกพรรคก็ยังเข้าใจหรือยังศรัทธาอยู่หรือเปล่าและผมเชื่อว่าสิ่งนี้ยังมีอยู่เต็มเปี่ยมนะครับ ถามว่าเราต้องปรับปรุงไหมปรับปรุงเพื่อจะให้เข้าไปสู่จุดที่เราคิดว่าเราจะกลับเข้ามาที่จะยิ่งใหญ่ นะครับ เป็นคนที่เป็นพรรคที่ได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อพรรคในการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆให้มากขึ้น ที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีการกล่าววิพากษ์วิจารณ์บ้างว่าเรา มีปัญหาไม่สามารถทำตาม นโยบายต่างๆได้ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาต้องบอกว่าเราพยายามทำหลายเรื่องมากเลยตั้งแต่เข้ามานโยบายของเราเกือบทุกส่วน ได้พยายามผลักดันแต่ว่ามันก็พบว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ไปสู่เป้าหมายเพราะว่ามันมีอุปสรรคและมีกลไกที่ขัดขวางการทำงานอยู่ แม้กระทั่งในหมู่พรรคร่วมด้วยกันนะครับ
สถานการณ์ของเพื่อไทยขณะนี้เป็นช่วงขาลงหลังจากนี้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเพื่อไทยมั่นใจหรือว่าจะเรียกศรัทธา สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับหรือว่ากลุ่มต่างๆที่เพื่อเรียกศรัทธาของเพื่อไทยกลับมาเหมือนเดิมได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าเรา เรื่องจะขาขึ้นขาลงเนี่ยเราไม่ได้มากังวลใจตรงนี้เท่าไหร่นะครับ การวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรามีปัญหาต่างหากที่เราสนใจนะครับแล้วเราก็เก็บรวบรวมทั้งขณะนี้เก็บรวบรวมทั้งสสทั้งสมาชิกพรรคทุกๆส่วนกับทั้งคำวิพากษ์วิจารณ์ที่มีอยู่ในโซเชียลมีเดียทั้งหมด วันนี้เราหันกลับมาดูตัวเองแล้วแข่งกับตัวเองนะครับ เรายังหวงแหนความรักและความศรัทธาที่พี่น้องประชาชนและก็สมาชิกพรรคให้กับเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะมีปัญหาบ้างความไม่เข้าใจบ้างการชี้แจงน้อยเกินไปบ้างหรือว่า มีการดำเนินการที่อาจจะละเลยบางสิ่งบางอย่างไปบ้างสิ่งเหล่านี้ก็จะได้รับการแก้ไขแล้วผมคิดว่าอยากให้ติดตามเฝ้าดูนะครับการเปลี่ยนแปลงของพรรคเพื่อไทยหลังจากที่เรากลับมาเป็นฝ่ายค้านนะครับ คงไม่นานเกินไปเพราะตอนนี้มีเวลาเหลือถ้ารัฐบาลนะครับคุณอนุทิน นะครับกับพรรคประชาชนรักษาสัญญาที่จะยุบให้ได้ภายใน4 เดือนซึ่งก็มีเวลาไม่มากแล้วขณะนี้ผมคิดว่าการกลับมาสนใจปรับปรุงพรรคและก็เตรียมการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและอยากให้ติดตามดู
ก็แสดงว่าหลังจากนี้ก็คงจะมีการระดมสรรพกำลังทุกอย่างเพื่อที่จะเรียกศรัทธาของเพื่อไทยกลับคืนมา
ครับผมคิดว่าเรากลับมาก็กลับมา เต็มรูปแบบของเราที่เคยทำนะครับเพราะว่าแกนนำทั้งหมดกลับมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ ขณะนี้เรากำลังพูดคุยกันแต่ละส่วนเพื่อเตรียมวางแผนในการที่จะ ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มภาคภูมิแล้วก็ทำหน้าที่ในการเตรียมการเลือกตั้งเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจหากสัญญาในการตั้งรัฐบาลครั้งนี้ไม่มีการผิดเพี้ยน
การที่คุณทักษิณบอกว่ายอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อที่จะให้พรรคเดินหน้าเดินต่อไปได้ การที่คุณทักษิณได้กลับเข้าเรือนจำตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้เรียกศรัทธาหรือว่า สำหรับแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆผมคิดว่าคุณทักษิณไม่ได้เริ่มต้นจากยอมติดคุกหรือยอมเข้าสู่กระบวนการเนี่ยเพราะว่าต้องการให้พรรคเพื่อไทยเดินต่อได้นะครับเพราะมันคนละเรื่องกันเลย ยังไงพรรคเพื่อไทยก็เดินต่อได้อยู่แล้วแต่สิ่งที่คุณทักษิณได้ตัดสินใจก็คือว่าท่านก็อายุมากแล้วอ่ะและท่านก็สู้และท่านเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของท่านเพราะนั้นท่านก็ตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการนะครับแต่ว่าเมื่อผลมันเป็นออกแบบนี้ท่านก็ยอมรับในเมื่อตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ยอมรับกระบวนการที่ตัดสินมาก็คือว่าท่านก็เข้าไปเพื่อให้มันจบเรื่องนี้ไปสักทีเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ติดตามเป็นเงาติดตัวท่านนายกมาตลอดนะครับ
ก็มีคนบอกว่าการที่คุณทักษิณยอมกลับเข้าเรือนจำตรงนี้ ส่วนหนึ่งคะแนนของเพื่อไทยก็จะได้มาจากคะแนนความสงสารจากการ ของคุณทักษิณนะคะ มองเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ยังไงบ้าง
คือผมว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามีคนที่รักท่านนายกทักษิณ และมีคนเห็นอกเห็นใจพรรคเพื่อไทยเพราะตลอดเวลาของการต่อสู้ตั้งแต่พรรคไทยรักไทยมาจนถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ย เราเป็นพรรคการเมืองที่นายก ถูก ศาลหรือถูกกระบวนการ ยุติธรรมในการที่จะตัดสิทธิ์นะครับหรือทำให้พ้นจากตำแหน่งมากที่สุดนะครับอันนี้ก็ คงต้องไปดูนะครับผมว่าประชาชนก็เฝ้าดู อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเองเราก็เดินหน้าทำงานเต็มที่เพราะนั้น จะบอกว่าคนสงสารคน อะไรเนี่ยผมคิดว่าคนเขาเห็นนะว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ต่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตยมายาวนานแล้วก็ เห็นว่าเราถูกกระทำมาโดยตลอดเพราะนั้นผมว่าการที่ผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยถูกตัดสินครั้งนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่มันออกมาก็น่าจะเป็นเรื่องของความเห็นใจนะครับแล้วก็ความยอมรับและรู้สึกว่าเราเป็น พรรคการเมืองที่ต่อสู้ด้วยระบอบประชาธิปไตยและก็เผชิญกับอุปสรรคนานาประการเพราะฉะนั้นความเห็นใจตรงนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นอย่างไรเนี่ยก็ผมว่าก็ต้องติดตามดูครับเพราะว่ายังไงก็ตามต้องยอมรับว่าท่านทักษิณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดคนหนึ่งที่ประเทศไทยมี